ในตอนที่ตี แล้วลูกจะไปดูลิเวอร์พูล
สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็เดินทางต่อไปเครื่องบินถึงสนามบินขอนแก่นนะคะเข้าที่พักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดทุกท่านนะคะรับประทานอาหารได้ค่ะ ค่ะส่วนวันนี้ก็คือจะส่งตัวกลับบ้าน2 ราย
เราเริ่มให้บินถ้าไม่ เขาให้บินก็น่าจะ
การควบคุมโรคสากลค่ะแล้วก็ทั้ง2 รายไม่มีอาการผิดปกติใดๆเลยนะคะอาการทั่วไปดีอุณหภูมิไม่มี ด้านซ้ายมือท่านผู้ว่านะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองทวีจงประเสริฐค่ะสองท่านนะคะที่ได้ขออนุญาตแนะนำให้รู้จักกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้จะตั้งศูนย์ในการดูแลประชาชนที่เดินทางมาจากต่างประเทศให้เราได้พักอย่าง
ให้พัก 14 วัน ก่อนจะกลับไปอยู่กับครอบครัวด้วยความปลอดภัย โดยเปิดศูนย์ตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน 2563 2นะครับเป็นชาวอำเภอพนมไพร เดินทางมาจากเมืองปอยเปตประเทศกัมพูชา ต่างด่านเพราะโรคโควิดติดง่าย ต้องใส่ใจทุกที่ทุกเวลาครับ
ท่านผู้ว่านะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านณที่นี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทางThe Best Hotel เจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ให้
ทั้งสองท่านนี่เป็นคนปกตินะครับแข็งแรงดีนะครับในระหว่างที่มา
เชิญค่ะพี่ค่ะ ได้ค่ะท่านคะขออนุญาตนิดนึงนะคะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
คุณหมอยาลงคุณหมอขยับ
นะคะอยู่จังโก้ภาคสถานการณ์ ค่ะ มาแล้วใช่ไหม ไหน ไปค่ะไปค่ะไป รัดเข็มขัดอีกต่างหากเป๊ะ